รถดำเชิงที่ยกดำได้แล้วค่ะ สงสัยมันที่สองวันจริงๆอย่างที่เขาพูดนะคะ
ลง ลงมาเป้าลงมาเป้า ขาไปบนเสียงมาลงลงลง ไปเนี่ย เอาไม่มีช่องให้บอกอะไรครับ
อันนี้วัดทำไส้กาดนี่พี่เอ
ใช่ใช่ใช่ L U P B
ตามมาตรฐานกรมขนส่งเลยใช่ไหมเอาไม้ค้ำดำแล้วเนาะเวลานั้นเขาจะต้องเอาไม้ค้ำดำด้วยนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง ไปนะ
นี่นะคะไม้ค้ำดำอันนู้น
เลย
เพราะว่ากันดำล่วงใช่ไหมพี่เอ
ถูกต้องครับ กันเป็นความปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อนอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้
นั่นเด อันนี้ก็ต้องถอดขั้วแบตด้วยเพราะว่าอะไรนะพี่เอที่เองต้องถอดขั้วแบตน่ะ
อ่าวงจรจะเสียหาย
ใช่ไหมเวลาเองเชื่อมใช่ไหมถอดขั้วแบตแล้วก็ถอดกล่องรถใช่ไหม
ครับ ครับเดี๋ยวหัวระเบิดได้เดี๋ยวแบตระเบิดได้
นั่นเดนี่ค่ะต้อง safety ไว้ก่อนค่ะถึงที่เป็นอู่บ้านๆใหญ่ก็ต้อง
เมีย
safety ด้วยค่ะ
ป่า
มันยกดำได้จริงแล้วค่ะนี่ค่ะ ยกได้ ไม่ใช่ตัวแสดงแทนด้วยใช่ตัว
นี่ป้าบางตัวจริง
<laughs> เนาะ
คนยกเองด้วย
นั่นเดีย เสียสองวันของแกจริงๆนะเนาะพี่เอเนาะอีกสองวันเนาะ
ทำนี่แกที่ทำโอ้เดินไฟเหรอวะ
<laughs> ติดเถอะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะที่บอกว่าตัวค้ำดำก็ต้องค้ำดำไปก่อน
ดอกระหว่างที่มีนะที่แปด
นี่
ที่แปดมีอยู่ ไหน ใช่ไหมที่แปดไหน แปดครับ ดอกมันเป็นทางดอกละดอกใหม่ หรือว่าสว่านนั่นไหมอะไร เบี้ยวสว่านใหม่แหละ
นี่ค่ะ เราก็มาเกาะติดสถานการณ์การทำงานของช่างค่ะ
เดี๋ยว ได้หรือว่าได้ไหม ได้ไหม
วางหน้าก่อน วางหน้าก่อน ใส่ใส่ใส่สามแล้วจะเจ้ารู้ก่อน
ไปตาก่อนมา
เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปเนาะว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะทำอะไร เออเขาทำกันชนท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันชนท้ายก่อน วุ่นวายแต่เขาเดี๋ยวนี้น่ะเชื่อไหม กว่าที่เซ็ตรถคันหนึ่งก่อน นี่ค่ะตัวกันชนท้าย ตามมาตรฐานกรมขนส่งเลย เดี๋ยวเรารอดูว่าตอนรถเซ็ตนะคะ มันจะสวยขนาดไหนดีกว่าเนาะวิธีการผลิตก็ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมารอดูตอน ติดตั้ง บางคนติดตั้งใส่กาด ว่าเขาจะ ติดตั้งกันยังไง รูปแบบมันออกมาเป็นแบบไหนดีกว่า ไม่ต้องรอดูวิธีการติดตั้งของเขาดอก